ก็ทำไมเจ้า
เอาเด้อครับบัดนี้สวัสดีครับ พ่อป้อแม่แปร ชาแนล เด้อครับเด้อมื้อนี้มาจัดสวนอยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้านนี่แหละครับจัดสวนหน้าบ้านเออภูเขาน้อยผมเฮ็ดไว้ภูเขาน้อยนี่ผมอ้อมอ้อมภูเขาน้อยปลูกไอ้ ต้นสามปีบ่เหี่ยวดาวเรือง แล้วก็
คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นสายตอนนี้แม่แปรเพิ่นกำลังลงคุณนายตื่นสาย เออใกล้ต้นไอ้
อ้อมไว้
ลั่นทมคือต้นนั้นเลลาวดีเออก็มีต้นขอบต้นแค่มีต้นอันแค่เกาหลีโอ้ไซเกาหลีที่ปลูกไว้งามแล้วพวกนั้นตอนนี้ยายแปรก็เลี้ยวเบิ่งได้ไหมล่ะเออ เอออันนี้กำลังปลูก
เบิ่งหน้าบ้านเราเด้อวันนี้ปลูกแล้วๆดอกไม้งามงามอยู่หน้าบ้านให้ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่
อืม ปลูก เออ เออ วันนี้สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านผมปลูกกัน
ไปเบิ่งหน้าบ้านงามค่ะ
ผมลงไอ้นั่นแล้ว ผมลงไอ้ ทานตะวัน อืม
มาตรงนี้
ทานตะวันอันอันอันไอ้ภูเขาน้อยผมเรียบร้อยผมปลูกเรียบร้อยแล้ว อันนี้กองทราย อืมเด็กเส้นต้นมะม่วง ต้นแค่ก็กำลังงามงามครับต้นแค่กำลังงามอัน
มามาบัดนี้
ไอ้นี่ก็ ผลแดงทั้งขาวต้นไอ้
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านค่ะ
กุหลาบ บัดนี้หน้าบ้านนะครับเด้อผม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 
หวานลีลาวดีสีนี่สวยบ่
ผมปลูกไว้แล้ว เออนี่ลีลาวดี
อ่า
สีชมพู เออ
มะล
ต้น
ิ
หลายต้น ผสมผสานกันครับ นี่ผมปลูกเมื่อนี้ครับนี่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 
นี่
ไอ้ต้น
ทานตะวัน
ทานตะวัน ผมเพิ่งลงเนี่ยฝนตกอืมอืม
อันนี้เป็นดาวกระจายสีส้มกำลังออกดอก
นี่นี่ดาวกระจายสีส้ม เออนี่นาอันนี้อันนี้นาบ้านครับอันนี้นาบ้านลืมลืม อันนี้นาบ้าน
หน้าบ้าน
เดี๋ยวนาบ้านนาบ้าน นายประดิษฐ์แสงสวัสดิ์อดีต ก็คือเป็นทหารผ่านศึกสั้นสาม อืม เนี่ยถ้ามื้อนี้ผม
มาบัดนี้
จัดสวนหน้าบ้านหลังบ้าน
สวนหน้าบ้านเฮ็ดงามบ่บัดนี้ขึ้นดอกไปงามเด้อค่ะเชิญเชิญชมเลยเด้อค่ะเชิญชมเลยค่ะ
เออ วันนี้ เออนี่นี่ผมปลูก
จ้าถ่ายภาพดอกไม้
เอา ถ่ายนี่
สนใจติดต่อได้เด้อค่ะดอกไม้ขายดอกไม้น้ำค่ะพ่อเลย
อืม อืม
จ้าสวยๆจ้า มีหลายสีครบสีเลยนะคะสีแดงสีชมพูสีม่วง
ผมปลูก อืม
อ่า
ผมปลูกไว้นี่ละ
สี บานเย็น
ปลูกปลูกไว้ข้างบ้านปลูกไว้ข้างบ้าน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเลย
เออ หลายสีทั้งมะลิทั้ง
ทานตะวัน
ดาวเรืองทั้งทานตะวันทานตะวัน
เอาเรื่องไว้ข้างหน้า มาอีกมาอีกใครมาใครมาเรื่อยๆ
ดาวกระจงกระจาย เออ เออจะมี หลายหลายพัน เอามาผสมผสาน
เดะบ่สีม่วงไทยเพิ่นเบิ่งในสีม่วงนี่
เออ นี่สีม่วงก็มีนี่สีม่วง
ม่วงงามขนาด
ตอนนี้ฝนมันตกครับน้ำเจิงโน้นน้องอยู่นี่เจิงหนทางเลยเนี่ย
อยู่ อ่า เอาไทยมา
เออ
พุ่นน่ะ
เนี่ย
สวยๆสีส้ม
เออผมก็เลย ไล่นี่เบิ้งใกล้ๆยังใกล้ชิด
สีแสด
อืมเออสีแสดก็มี
อินอินทวากำลังออกดอก
อืม
ปากกากอง
ปากกากองก็มี
อืม
อืม
เห็นบ่ออกดอกแล้วเห็นบ่นี่
อืมมีต้นนั้น
<laughs> ดอกไม้ว่าเขาจักซื้อท่านจักซื้อ
ดอกไม้ อันนี้ผมเอามาปลูกเอาขอเพิ่นมาปลูกหรอกอันนี้ดึงงามาเสียบมาเสียบ
อันนี้อันดาวกระจาย ให้เพิ่นเบิ่งได้ออกดอกแล้วบัดที่นี่ดาวกระจาย
อืม นี่ ดอกกระจายกำลังออกดอกงามสะพรั่ง
สีสวย
ผมก็ปลูก ปลูกไอ้ทานตะวันยาวเหยียดเลยครับ
ทานตะวันยาวเหยียดเลยค่ะ
ยาวเหยียด คุณละครับสุดเลยอ้อมบ้าน เออสุดสุดเฉียดบ้านพอดีนี่คือจัดสวนข้างบ้านกับในบ้านอยู่น้ำกันนะครับเด้อถ้าพ่อแม่พี่น้องสนอกสนใจติดตามชมเอ่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับพ่อป้อแม่แปร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ